สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeeyongSnap นะคะ วันนี้ Leeyong จะมา unbox แกะกล่องของกัน ของส่วนใหญ่เนี่ย Leeyong ได้มาจาก Shopee มีเยอะแยะมากเลยตั้งแต่ของแต่งห้อง จาน แก้วน้ำ เครื่องครัว แล้วก็อัลบั้ม Astro ค่ะ แต่จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้แค่พัสดุส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ บางส่วนเราแกะเปิดไปแล้ว เรียกว่าเยอะจุกๆกันไปเลย มาเริ่ม unbox กล่องแรกกันเลยค่ะ ชิ้นนี้เป็นกาต้มน้ำไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ มีหลายสีให้เลือกเลย สีชมพู สีเขียว สีพาสเทลน่ารักน่ารักก็มี แต่เราเลือกมาเป็นสีขาว ภายในกล่องจะมีแท่นเสียบไฟต้มน้ำ แล้วก็ตัวกาต้มน้ำมาให้เหมือนทั่วๆไป ความจุของสีขาวเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลิตร จะมีบางสีที่ความจุ สอง ลิตร ภายนอกวัสดุเขาจะออกแนวพลาสติกหน่อย ส่วนภายในจะเป็นสแตนเลส มีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อน้ำเดือด เราลองใช้แล้วถือว่าน้ำเดือดเร็วดีเลยค่ะ ดูรวมๆชิ้นนี้สำหรับเราถือว่าโอเค ดูมินิมอลดีด้วย ชิ้นที่สองยังคงอยู่ในหมวดเครื่องครัว ตัวนี้คือหม้อทอดไร้น้ำมันสมาร์ทโฮมรุ่น เอ็ม วี หนึ่งสี่ศูนย์สอง ขอบอกเลยว่าเขาแพ็คมาแบบดีมาก มีคู่มือการใช้งาน และมีบัตรรับประกันให้ด้วย ภายในหม้อจะมีตะแกรงวางอาหาร ตอนแรกเขาจะแพ็คมามีบับเบิ้ลห่อตะแกรงมาให้ด้วย แต่เรานำออกไปแล้ว รุ่นนี้เขามีขนาด ห้าจุดห้า ลิตร พอเห็นของจริงแล้วขนาดใหญ่กว่าที่เราคิดอีกค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ แปดสิบถึงสองร้อย องศา หน้าจอเขาจะเป็นแบบดิจิตอล และมีแปดโปรแกรมตั้งค่าอัจฉริยะ เช่น ไก่ เนื้อ เฟรนช์ฟราย ขนมปัง และอื่นๆค่ะ เราลองใช้ไปแล้วครั้งถึงสองครั้ง ส่วนที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้คือ สามารถมองเห็นอาหารภายในขณะกำลังทำได้เลยค่ะ ชิ้นนี้เราขอเรียกเขาว่าเครื่องปิ้งขนมปังอเนกประสงค์ เขามีคู่มือมาให้ด้วย แต่เป็นภาษาจีนล้วนเลย เครื่องนี้นอกจากปิ้งขนมปังได้แล้ว ยังสามารถทำเมนูอื่นได้ เช่นต้มไข่และเมนูทอดได้อีกค่ะ ปลั๊กไฟเขาเป็นหัวแบบประเทศจีน อาจจะต้องหาอะแดปเตอร์มาต่อเวลาใช้งานนะคะ ฝั่งต้มทอดเขาจะมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ เมื่อความร้อนได้ที่จะหยุดการทำงานชั่วคราว และจะกลับมาทำงานเองเป็นปกติอีกครั้ง เดี๋ยวเราจะขอรีวิวเครื่องนี้เต็มๆในคลิปถัดไป ฝากติดตามด้วยนะคะ ชิ้นนี้คือบล็อกทำน้ำแข็งรูปน้องหมี เราสั่งเป็นขนาดใหญ่มา รูปร่างที่ทำมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แต่เรารีบแกะไปหน่อย ยังไม่ทันจะแข็งดี น้องหมีก็เลยหูแหว่งแบบนี้ แต่ดูรวมๆแล้วเราว่าน่ารักมากเลย ชิ้นถัดมาเป็นพัดลมค่ะ เราสั่งตัวนี้มาเพราะขนาดราคาและความมินิมอลเบาๆ ขนาดของตัวนี้จะอยู่ที่ แปด นิ้ว ตัวนี้คือพัดลมฮาตาริรุ่น เอช ที พี เอส สองศูนย์ เอ็ม หนึ่ง สามารถปรับความก้มเงยได้ เก้าสิบ องศา ซึ่งปุ่มปรับระดับความแรงลมจะอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะเทียบเสียงและแรงลมของแต่ละเบอร์ให้ได้รับชมกันนะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง และเบอร์สามค่ะ ส่วนตัวเราว่าลมเย็นกำลังดีตั้งแต่เบอร์สองแล้ว ส่วนเบอร์สามลมแรงมาก แล้วก็เสียงดังประมาณนึงเลยค่ะ เขามีหลายสีให้เลือก แต่ละสีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งชมพู เขียว ฟ้า ม่วง ขาว ดำ พอวางที่ห้องแล้วมีความน่ารักมินิมอลดีค่ะ เราติดเรื่องเสียงนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วเราชอบนะคะ รอบนี้เราสั่งของมาเยอะมากเลย ตั้งแต่ช่วงโปรสิบสิบ สั่งจนจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรบ้าง แล้วก็เพิ่งมีเวลามา unbox แล้วก็ตัดต่อค่ะ ร้านนี้เขาแพ็คของมาแบบดีมาก มีความสแตมป์ผนึกรูปน้องหมีด้วย ชิ้นนี้เขาเป็นถาดเมลานิน วัสดุดีเลย ไม่ก้องแก๊ง ดีงาม มาต่อกันที่ชิ้นต่อไปจากร้านเดียวกัน เราอะประทับใจการแพ็คของร้านนี้มาก แพ็คมาแบบดีทุกชิ้นจริงๆ จานสไตล์มินิมอลเกาหลี สีน่ารักมาก เขามีคู่กับแก้วมักด้วย แต่เราสั่งแค่จาน วัสดุดี มาในขนาด ยี่สิบเอ็ด เซน ชิ้นนี้เขาเป็นแก้วเซรามิกสุดฮิตสไตล์เก่าๆ วัสดุโอเคเลย เป็นแบบขอบบาง น่ารัก มากันที่ชิ้นต่อมาค่ะ เขามีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วย ยังคงอยู่ในหมวดของแก้วน้ำ เราชอบพวกแก้วจานชามช้อนส้อมน่ารักน่ารักมากๆเลย ชิ้นนี้เขาเป็นแก้วเซรามิกลายคล้ายกับใบก่อนหน้า แต่ขอบจะหนากว่าแล้วก็ดูแข็งแรงกว่า สีเขาน่ารักมากเลย แล้วก็มีอีกหลายสีน่ารักให้เลือกเลยค่ะ แก้วสไตล์ญี่ปุ่น ใบเล็ก น้ำหนักเบา ตัวแก้วเขาบางไปหน่อย แต่เวลาใส่เครื่องดื่มแล้วสวยดีค่ะ ชิ้นนี้มาจากร้านเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะคะ ร้านนี้เขาแพ็คของมาดีเลย มีบับเบิ้ลกันกระแทกแบบชิ้นต่อชิ้น ชิ้นนี้เขาคือแก้วเหยือกนมขนาดเล็ก เนื้อแก้วเขาบางมาก แต่ว่าเรื่องความสวยอะเต็มสิบไม่หักเลยค่ะ คู่นี้มาจากร้านเดิมอีกเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นช้อนกาแฟสแตนเลสพร้อมจี้รูปคริสต์มาส น่ารักมาก เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสสุดๆเลยค่ะ ต่อมาเป็นมีดปาดเนยสแตนเลส สีทองสวยมีตำหนินิดหน่อยแต่ว่าน่ารักดีค่ะ ใบนี้เขาเป็นแก้วหยักทรงสูงสุดฮิตสไตล์โฮมคาเฟ่ ตัวแก้วเขาบางไปหน่อย แต่ว่าโดยรวมน่ารักดีค่ะ ชิ้นถัดมาจากร้านเดียวกัน อันนี้เขาจะเป็นเซ็ตผ้าปูรองจานรองแก้วค่ะ ในหนึ่งเซตอาจจะประกอบด้วยผ้าสามผืน ขนาดเล็ก กลาง และใหญ่ จริงๆเขามีหลายลายให้เลือกเลยค่ะ ลายพิมพ์น่ารักมาก ถูกใจเรามากเลยค่ะ ร้านถัดมาเราสั่งของจากร้านนี้บ่อยมาก ร้านเขามีของน่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ แล้วก็แพ็คของมาดีตลอดด้วย แก้วมักลายน้องหมี ลายเขาน่ารักมากเลย มีความแข็งแรง ความจุอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตรค่ะ ชิ้นต่อมาเขาเป็นจานลายเลมอน ลายเขาน่ารักดีค่ะ วัสดุเป็นเมลานิน แล้วก็ดูแข็งแรงดีค่ะ ชิ้นสุดท้ายจากร้านนี้ค่ะ เขาเป็นผ้าแขวนติดผนัง มีอุปกรณ์สำหรับติดผนังมาให้ด้วย มีหลากหลายลายให้เลือกเลย สีพิมพ์ก็พอใช้ได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นลายผ้าแบบเต็มผืนค่ะ น่ารัก
อันนี้เขาเป็นนาฬิกาปลุกสไตล์วินเทจ ชิ้นนี้น่ารักอีกแล้ว เราตั้งใจนำมาเป็น prop วางบนชั้นเตาผิงที่เราสั่งค่ะ อันนี้เขาจะใส่เป็นถ่าน เอ เอ นะคะ ถัดมาก็ยังคงเป็นนาฬิกาค่ะ มีคู่มือมาให้ด้วย อันนี้เขาเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะแบบมีปฏิทิน กดเซตด้วยมือตัวเองนะคะ วัสดุเขาเป็นพลาสติก สามารถตั้งปลุกได้ อันนี้เขาใส่เป็นถ่าน เอ เอ นะคะ น่ารักดีค่ะ ชิ้นนี้เราแกะเปิดมาก่อนหน้านี้แล้ว เขาจะให้ชิ้นส่วนฐานมาประกอบเอง ประกอบง่ายค่ะ ตัวโคมไฟอ่ะเล็กกว่าที่เราคิดนิดหน่อย แต่ว่าพอลองใช้เปิดไฟแล้วอะค่ะ สวยมากๆเลย เราอะชอบมาก มาลุ้นกันต่อค่ะว่าชิ้นต่อไปจะเป็นอะไร เขาคือโคมไฟเปลือกหอยค่ะ ส่วนของเปลือกหอยเอามาวางของได้ด้วย ไฟกับตัวเปลือกหอยเป็นชิ้นส่วนแยกกัน พอเปิดไฟแล้วอ่ะสวยมาก ดีงาม ชิ้นนี้เป็นอีกชิ้นที่เราชอบมากเลยค่ะ เขาคือโคมไฟคริสตัล วัสดุจะเป็นอะคริลิก โคมไฟจะเป็นแบบ ยู เอส บี ชาร์จนะคะ แล้วก็มีคู่มือการใช้มาให้ด้วยเป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ควบคุมการเปิดปิดและเปลี่ยนสีไฟได้ด้วยปุ่มแบบสัมผัส แต่ปุ่มเขาค่อนข้างจะกดติดยากสักหน่อยนะคะ ไฟสามารถปรับได้สามสี สี Warm White สี Sunlight และสี Cold White ค่ะ อะคริลิกเขาจะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อย แต่ว่าเรารับได้นะคะ โดยรวมแล้วสวยมาก ชอบมาก โต๊ะกลมสไตล์คาเฟ่ โต๊ะตัวเนี้ยเราสั่งมาใช้สักพักแล้ว ไม่ได้ unbox แกะกล่องใหม่นะคะ ชิ้นส่วนต่างๆอ่ะเราต้องมาประกอบเอง แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ประกอบได้ไม่ยาก เขารองรับน้ำหนักได้เยอะเลย พอมาวางไว้ที่ห้องแล้ว ห้องดูคลีนมินิมอล ดูเป็นโฮมคาเฟ่ขึ้นมาเลยค่ะ เป็นอีกชิ้นที่เราชอบค่ะ ตอนแรกเรางงว่าชิ้นนี้คืออะไร กล่องเขาแบบใหญ่มาก ปรากฏว่าเป็นอัลบั้ม Astro ที่เรา pre-order ไว้นานมากแล้ว นานจนลืมเลยค่ะ เราสั่งมาเป็น World Switch Off โปสเตอร์อัลบั้มเนี้ยดีงามมาก หล่อละลายทุกคนเลยค่ะ มาแกะอัลบั้มกันต่อค่ะ ร้านนี้เขาแพ็คของค่อนข้างโอเคเลย เราได้ special card เป็นมูนบิน เราขอเปลี่ยนมุม unbox สักหน่อยนะคะ ลุ้นเคาะเรียกหาเมนสักนิด เมนมาหาค่ะ เราได้โพลารอยด์อึนอู ข้างในก็จะมี ซี ดี photobook โปสการ์ดเราได้เป็นซันฮาค่ะ ตัวรูปเรียมรอบนี้รูปดีทั้งนั้นเลย อัลบั้มนี้มีสติกเกอร์มาให้ด้วย รูปแต่ละคนแบบดีมาก สมุดเนื้อเพลงต่างๆเราได้มาเป็นอึนอู ลุ้นการ์ดเราได้มาเป็นร็อกกี้แล้วก็อึนอูค่ะ รอบนี้เมนมาหาเยอะก็จะแบบ happy เบาๆเลยค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะมาแจกพิกัดคัตเตอร์ที่เราใช้อยู่ค่ะ คัตเตอร์พกพาขนาดเล็กรูปเท้าหมี ด้านหลังอ่ะเขาจะมีที่เสียบด้วย น่ารักดีค่ะ คัตเตอร์จิ๋วรูปเมฆ ใบมีดเขาสั้นมาก แล้วก็มีรูใส่ที่ห้อยแล้วก็พวงกุญแจได้ด้วยค่ะ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบเรียบๆ ก็น่ารักดีเช่นกันค่ะ แต่ว่าเราอ่ะใช้ไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะคะ และแล้วในที่สุดชั้นเตาผิงปลอมก็มาส่งเราแล้วค่ะ ใช้เวลาในการรอ pre-order มาประมาณอาทิตย์กว่าค่ะ มาดูใกล้ๆกันค่ะ เขามีคราบบ้างนิดหน่อย งานเขาอาจจะไม่ได้ละเอียดเป๊ะมากนะคะ แต่สำหรับเราอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ค่ะ มีตำหนิอยู่ที่มุมเราไม่แน่ใจว่าเกิดจากการขนส่งหรือเปล่า เป็นทั้งสองด้านเลย แต่รวมๆแล้วเรารับได้นะคะ มาดูที่ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเขาจะเป็นแบบเรียบๆค่ะ คราบที่เราเจอตอนแรก พอเรานำทิชชู่เปียกมาเช็ดๆถูๆ ก็หายไปแล้วค่ะ ขนาดของเขาคือ แปดสิบคูณแปดสิบคูณยี่สิบห้า เซนค่ะ พอมาวางตกแต่งที่มุมห้องแล้วดูดีเลยค่ะ ดูมินิมอลมาก วางของได้เยอะประมาณนึงค่ะ เขามีของแถมมาให้ด้วยนะคะ ส่งพัสดุแยกมาต่างหาก เป็นพรมเช็ดเท้า สวยดีเลยค่ะ ได้เวลามาวางตกแต่งชั้นเตาผิงปลอมกันแล้วค่ะ กลายเป็นตู้โชว์ดินปั้นที่เคยทำขนาดย่อมเลยค่ะ เพิ่งสังเกตเห็นว่ามีสกรีนตัวหนังสือด้านในของแก้วมักลายหมีด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราขอแจกพิกัดชิ้นนี้ด้วยค่ะ โคมไฟเปลือกหอย น่ารักดีเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สั่งของชิ้นต่างๆไว้ใน description ให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากเลยค่ะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย